กลับมาคุยกันต่อช่วงที่หลายคนใจจดใจจ่อเนอะเพราะว่าตอนต้นดรไพจิตรวิบูลย์ธนสารท่านบอกไว้ว่าระหว่างที่มีความขัดแย้งจีนประกาศเรียบร้อย sanction สินค้าไต้หวันในหลายๆสินค้า ในมุมนี้เซมิคอนดักเตอร์ที่มีตัวการเป็นตัวการสำคัญเหลือเกินในการ ทำอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัลมากๆ อุตสาหกรรมยานยนต์เป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่เรามักถามเสมอว่าไทยยังจะคงรักษาแชมป์ตรงนี้ได้ไหมยังคงมีพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่าเพราะหมายถึงการสร้างงานการจ้างงานและการมีรายได้ในวันที่เศรษฐกิจโลกดูจะเปราะบางมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นตอนนี้คุณชนาพรรณ จึงรุ่งเรืองกิจอยู่ในระบบซูมกับเราเรียบร้อยแล้วเธอเป็นผู้บริหารของบริษัทไทยซัมมิตเป็นผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งที่เวลาเขาเชิญผู้หญิงเก่งๆไปเธอมักจะอยู่บนเวทีนั้นเสมอค่ะขอบคุณนะคะคุณจริงสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ
ชัดเจนค่ะต้องถามแล้วแหละกับหัวข้อที่เราตั้งเอาไว้ว่าตกลงยานยนต์ของไทยเนี่ยยังมีพื้นที่ในเวทีโลกไหม หรือยังมีความหวังมาเพราะเมื่อก่อนเราจะบอกเป็น Detroit of Asia วันนี้ลืมคำนั้นไปได้แล้วเราเห็นโอ้โหการประกาศของอีลอนมัสก์ก็มาลงทุนแต่น่ารักเหลือเกินไม่กี่ล้านในขณะที่รถ อี วี สายค่ายจีนนี่มากันเนืองแน่นเลยส่วนค่ายยุโรปเองก็พัฒนามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคุณจริงอยากบอกอะไรคะคุณชนาพรรณอยากบอกอะไรพวกเราชาวฟ้าใสว่าอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะการผลิตชิ้นส่วนซึ่งมีกว่า สองพัน กว่าลายผลิตในประเทศไทยกำลังจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะเอ่อก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยคิดว่าวันนี้อยากจะให้น้ำหนักนะคะในส่วนของการที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของโลกยานยนต์ยุคใหม่ว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าแน่นอนว่าก่อนที่เราจะกลับมาสรุปว่าไทยจะไปอยู่ตรงไหนได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจบริบทของโลกนี้ก่อนว่าแต่ละประเทศในโลกเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนแล้วนะคะซึ่งเอออยากจะบอกว่าถ้าตอนนี้เนี่ยเราดูเรื่องของตลาดของเครื่องยนต์สันดาปภายในซึ่งก็จะขอเรียกย่อๆว่ารถ ไอ ซี อี Car ก็คือรถที่เราใช้กันปัจจุบันเนี่ยแหละนะคะคือถ้าเราคิดถึงว่าแต่ละประเทศเขาเขาเขามีจุดยืนกันยังไงอยู่นะคะก็อยากจะให้ลองคิดว่าถ้าเราพูดถึงรถของตลาดที่มียี่ห้อแบบแมสแมสเลยคนใช้กันเยอะๆเนี่ยจะนึกถึงประเทศอะไรคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นญี่ปุ่นถูกไหมคะมีหลายยี่ห้อที่เป็นรถตลาดแบบว่าธรรมดาแต่แมสนะคะรถอเมริกาก็พอที่จะเป็นอย่างนั้นได้เกาหลีก็อาจจะเป็นแบบอยู่ในตลาดนี้แต่ว่าเล็กลงมาหน่อยเป็น second tier ถูกไหมคะถ้าเราพูดถึงรถอังกฤษล่ะคะเราจะนึกถึงพวกรถ niche ถูกไหมคะ niche คนที่ชอบแบบใจรักแบบรถอังกฤษเลยก็เรียกว่าเป็น premium niche นะคะในขณะที่เยอรมันค่ะก็ยังเป็นตลาดของรถหรูแบบ mass นะคะก็ สองสาม ยี่ห้อหลักของเยอรมันที่คนไทยก็ใช้กันอยู่เยอะนะคะก็จะถือว่าอยู่ในประเภทนี้นะคะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังพูดถึงการครองตลาดครองสัดส่วนแบบเนี้ยมาหลายทศวรรษแล้วนะคะซึ่งสาเหตุหลักก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการคิดค้นเครื่องยนต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวใจที่ทำให้รถวิ่งได้อันนี้เนี่ยเขาถือว่า
โอ้ ใช่ใช่ไม่มีเครื่องไม่มีไม่รถก็วิ่งไม่ได้เนอะแหมเข้าใจพูดนะคะ
นะ ทั้งนั้นเนี่ยเออเรียกว่าเป็นหัวใจพอเป็นหัวใจเนี่ยหมายความว่าก็จะเป็นความลับแต่ละค่ายเขาก็คนเองแล้วก็จะไม่แบ่งกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลที่สองก็คือ ต้นทุนของการคิดเครื่องยนต์แต่ละรุ่นแต่ละทีเนี่ยเรียกว่าแพงมากแล้วก็หลักที่เรียกว่าเกือบหมื่นล้านกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจาก
ค่ะ
เหตุผลเนี่ยมันทำให้การแบ่งเรียกว่าตลาดในโลกของแต่ละประเทศเนี่ยมันค่อนข้างนิ่งเพราะว่าผู้เล่นรายใหม่ เรียกว่าเป็นจุดที่จะกันเขาเข้าไปได้เป็นอย่างดีหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่ารถยี่ห้อใหม่มันเกิดยากเพราะว่าตัวเครื่องยนต์
ค่ะ
มันผลิตแล้วเกิดใหม่ได้ยากเหลือเกิน ทีนี้แต่ว่าพอเรามาพูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยหัวใจดวงใหม่ของรถไฟฟ้าก็จะไม่ใช่เครื่องยนต์แล้วแต่เป็นแบตเตอรี่
ค่ะ
ถ้าไม่มีแบตเตอรี่รถไฟฟ้าก็จะวิ่งไม่ได้แต่ความต่างของมันก็คือว่ารถแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะเป็นบริษัทที่ต้องชำนาญเฉพาะทางไปแล้วเป็นบริษัทที่เขาทำแบตเตอรี่เนี่ยคิดไม่ใช่บริษัทรถยนต์คิดอีกต่อไป
อ๋อน่าสนใจ
เอออาจจะยกเว้นค่ายใหม่ๆอย่างเช่นถ้าพูดถึงเทสลาเขาอาจจะผลิตแบตเตอรี่เองใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
เรา พวกผู้เล่นรายเก่าผู้เล่นรายเก่าเนี่ยถ้าจะสังเกตยี่ห้อเนี่ยพูดมาเลยคือไม่มีใครเป็นคนคิดค้นแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็นคนแรกๆเพราะฉะนั้นทางที่เขาจะต้องทำเพื่อความอยู่รอดและไปสู่
อืม
อี วี car ได้นั่นก็คือทางที่หนึ่งก็คือต้อง outsource การทำแบตเตอรี่ ออกไปอันที่สองก็คือการสร้างความร่วมมือกับผู้ผลิตแบตเตอรี่ซึ่งหลังๆเนี่ยเราก็จะเห็นข่าวมากมายนะคะการควบรวมกิจการการ
ค่ะ
take over การเซ็น เอ็ม โอ ยู หรือการทำ joint venture ระหว่างค่าย
ค่ะ
กับพวกบริษัทที่เล็กกว่าอาจจะเป็นพวกสตาร์ทอัพด้วยซ้ำไปที่โฟกัสในเรื่องของการทำแบตเตอรี่แล้วก็ infrastructure เหล่านี้เพราะสาเหตุคือพวกผู้เล่นรายเก่าเนี่ยเขาคิดเองตามไม่ทันนะคะเขาก็ต้องมาทำใหม่
ค่ะ
เขาต้องมาทำกับผู้ผู้นี้ใหม่นะคะแต่ว่าทางที่สามซึ่งก็เป็นทางที่เรียกว่าน้อยมากๆก็คือเอ่อความพยายามที่เรียกว่าจะผลิตแบตเตอรี่เองแต่ว่าอันนี้ก็ก็ก็เกิดขึ้นได้น้อยนะคะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ในสามทางเลือกที่เขามีเนี่ยถามว่าเขาจะไปได้เร็วในตลาดใหม่ได้ขนาดไหนเนี่ยก็คงต้องแข่งกันแล้วล่ะค่ะระหว่างกองผู้เล่นรายเก่าตรงนี้กับผู้เล่นรายใหม่ที่อยากจะมาเป็นเจ้าของยี่ห้อรถไฟฟ้าซึ่งหลังๆเราก็จะเห็นนะคะว่ายี่ห้อรถไฟฟ้าใหม่ๆนี่เรียกว่าเกิดขึ้นมากมายขนาดผู้เล่นในวงการบางทีก็ตามไม่ทันนะคะซึ่งสาเหตุอะไรคะสาเหตุเกิดจากว่าจากว่าเดี๋ยวนี้คนทำรถไฟฟ้าอยากมียี่ห้ออยากเป็นเจ้าของยี่ห้อเองทำได้ง่ายมากๆค่ะ ก็มีเงินเขาก็ไปซื้อแบตเตอรี่มามีสำเร็จรูปในตลาดอยู่แล้วเขาก็
อ๋อ
ไหมคะเพราะเป็นบริษัทแบตเตอรี่เขาก็ทำขายใครก็ได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนคือใครทำใครใช้ไม่แบ่งกัน
ค่ะ อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไปซื้อแบตเตอรี่มาเขาก็จ้างคนออกแบบแล้วก็ผลิตตัวเฉพาะโครงรถ ซึ่งคนที่รับออกแบบและผลิตเนี่ยมันก็หาได้ไม่ยากนัก ดังนั้นถ้าเรามาเปรียบเทียบกับพวกผู้เล่นรายเก่าก็จะเห็นได้ชัดว่าผู้เล่นรายเก่ากำลังจะเสียความสามารถในการแข่งขันไป ทีนี้เนี่ยอยากจะให้ มองลึกเข้าไปจากภาพกว้างใน concept ของโลกแล้วเนี่ยว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเขาเผชิญอะไรกันอยู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาที่ไทยนะคะ อย่างเช่นถ้าดูเนี่ยในประเทศเยอรมันที่เมื่อกี้เรียนว่าเรานึกถึงตลาด premium mass ใช่ไหมคะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยถ้าให้นึกว่าแล้ว อี วี car รุ่นเด็ดๆจากเยอรมันที่ผลิตกันเยอะแล้วคนใช้เยอะตอนนี้นึกออกไหมคะ ยังนึกไม่ออกเลย นั่นหมายความว่าเยอรมันเนี่ยเขาช้ามากแล้วในการที่จะปรับตัวให้กลายเป็นเจ้าตลาด อี วี อย่างที่เขาเป็นเจ้าตลาดในเรื่องของรถ ไอ ซี อี car ทีนี้ปัญหาที่เขาถกในประเทศเขาเนี่ยก็คือว่า มันจะมีพวกเมืองที่เป็นเมืองรถยนต์นะคะ เรียกว่าคนเนี่ยเขาทำคนงานทั้งเมืองเนี่ยเขาทำให้กับโรงงานรถยนต์นี้
ค่ะ
อยู่สองสาม
อืม
หลายเมืองในประเทศเยอรมันนะคะ ถ้าพูดง่ายๆเรานึกถึงในสตุตการ์ดใช่แน่ๆมิวนิกใช่แน่ๆความกังวล
ค่ะ ค่ะ
เขาเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าประเทศเขาไม่สามารถรักษาการแข่งขันให้ผลิตรถยนต์โดย volume ประมาณนี้ได้ในตลาดรถ อีวี
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเขาก็จะผลิตน้อยลง capacity น้อยลง และ ultimately ก็คือเขาก็ ใช้คนงานน้อยลง ถ้าเกิดการ
อืม
lay off ในตลาดรถยนต์เมื่อรถยนต์เปลี่ยนเป็น อี วี car ในเยอรมันเนี่ยเรากำลังพูดถึงการ lay off คนเป็นจำนวนหลายหมื่นคน ซึ่งแน่นอนว่ากระทบกับเศรษฐกิจเยอรมันแน่นอน อันนี้คือ
ค่ะ
เยอรมันกำลังจะเจอถ้าเป็นเป็น อี วี อังกฤษนี่ไม่ต้องพูดถึง อังกฤษนี่สูญเสียความสามารถในการแข่งขันตั้งแต่เป็น ไอ ซี อี car แล้ว อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าคนที่ ใช้รถอังกฤษเนี่ยอาจจะเป็นพวกแค่ผู้ที่ชื่นชอบรถ Made in ยู เค เท่านั้นถูกไหมคะ กลับมาที่ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นก็น่าสนใจค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่ยังมีการใช้รถไฟฟ้าน้อยมากๆอยู่ แล้วก็เป็นที่การ
ค่ะ
ไปว่าบางค่ายเนี่ยเขาไม่ได้สนับสนุนรถไฟฟ้าซะด้วยซ้ำไป แต่เขาสนับสนุนในการใช้รถไฮโดรเจน ไม่ใช่รถไฟฟ้านะคะ ทีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าตลาดรถยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปได้ในลักษณะว่าเป็น mass แบบปัจจุบันไม่ได้ในแบบที่เป็น อี วี car เขาก็จะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันระดับโลกไป ทีนี้เนี่ยความกังวลที่ญี่ปุ่นเขาถกกันในประเทศก็คือว่าอีกหน่อยเนี่ยรถอุตสาหกรรมรถยนต์จะกลายเป็นเหมือนอุตสาหกรรมไฟฟ้าที่บ้านเขาหรือเปล่า
ยังไงคะตรงนี้น่าสนใจจังคำนี้
หมายว่าเมื่อก่อนหลายสิบปีก่อนเนี่ยถ้าเราพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าเรานึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อจากประเทศ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่า
แต่ญี่ ปุ่นไหมคะว่าเราเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ค่อย
ค่ะ
เอานั่นก็คือเขายอมรับแล้วว่าตลาดเครื่องอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในระดับโลกเขาเนี่ยแข่งขันไม่ได้อีกต่อไป
ค่ะ
นะแล้วแปลว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เมื่อกลายเป็น อี วี car เนี่ยเขาจะแข่งขันไม่ด้วยได้หรือเป็นแบบนี้ด้วยหรือไม่ก็เป็นความ
อืม
เราถกกันนะคะ ถัดมาค่ะอยากจะให้เห็นถึงประเทศอินเดียค่ะประเทศอินเดียก็น่าสนใจในเชิงที่ว่าเขามียอดผลิตรถยนต์แบบเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ประมาณปีละสามล้านกว่าถึงสี่ล้านคันซึ่งถือว่า
ค่ะ
หนึ่งเท่าของเมืองไทย เมืองไทยเนี่ยผลิตอยู่ประมาณ สอง ล้านคัน แล้วก็อินเดียนะคะ ก็เป็นประเทศที่ใช้นโยบาย อี วี สามสิบ at สามสิบ
ค่ะ
ถ้า คราวที่แล้วก็จะจำได้นะคะ ทบทวนให้ท่านผู้ฟังอีกนิดนึงก็คือว่าหมายความว่าจะต้องมีปริมาณการใช้รถไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ นะคะ ซึ่งใช้เหมือนประเทศไทยเลยค่ะ อย่างที่เรียนจากคราวที่แล้วว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นคนคิดเรื่องนี้และไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่เอานโยบายคำนี้ไปใช้ อินเดียเขาก็ใช้เหมือนกัน ทีนี้เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ ล้านคันเนี่ยมันมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สอง ล้านคันในไทยเยอะนะคะ แต่ว่าความกังวลของเขาก็คือว่าแล้วความพร้อมในการที่จะผลิต รถไฟฟ้าเตรียมการให้มี สามสิบ at สามสิบ เนี่ยก็พร้อมมากหรือยัง ซึ่งในแง่นี้เนี่ยความกังวลเขาเหมือนประเทศไทย คือมีแผนใหญ่มี vision แหละ แต่ในแง่ของ action plan ที่จะทำให้สำเร็จเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจน ซึ่งส่วนที่เขาเป็นกังวลมากๆ เออเรียกว่าอาจจะด้อยกว่าไทยในจุดนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ อี วี Charging Station แล้วก็ Infrastructure ใครที่เคยไปอินเดียเนี่ยจะพอนึกภาพออกว่าระบบไฟฟ้าที่อินเดียเนี่ยถือว่าไม่เสถียร เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ของ อี วี Charging Station เนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆ ลำบากกว่าบ้านเราเยอะนะคะ